สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะคะ ใครคิดถึงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ ใครที่เพิ่งมาเจออลิสครั้งแรกนะคะ กับคลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ เป็นคลิปที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุดแน่นอน ดังนั้นค่ะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนิดนึงนะ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้เข้ามาดูก่อนใครนะคะ โอเค วันนี้อลิสจะพูด pick a card เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักกันแล้วค่ะ กูรูความรัก come back แล้วจ้านะคะ วันนี้ขอดูเรื่องราวภาวะอนาคตกันบ้างนะอลิสขอให้ timing หลังจากที่คุณดูกับอลิสนะในคลิปนี้เนี่ยไม่ว่าจะดูช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่นับจากนี้ไปใน 3-4 เดือนนะ 3-4 เดือน คุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือนะคะ ความรักครั้งเก่าของคุณจะ return มีอยู่2แบบนะ วันนี้ค่ะถ้าใครที่มีตัวละครแล้วอยากให้คนรักเก่ากลับมานะ ให้คุณคิดถึงหน้าของเขาไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครโสดสนิทแบบแม่หนูอยากจะมีความรักแล้วเรามาดูกันว่าความรักของเราจะเป็นอย่างไรใน 3 เดือนนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้มากับไพ่2สำรับเหมือนเดิมเลย วันนี้ขอหยิบตัวเดิมมาเล่นอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นไพ่ที่สวยงามนะคะ เหมือนหน้าลิสเลย <laughs> นะคะ ตัวนี้ Find Your Light นะคะ เป็น Inspiration Deck นะ ไม่ใช่ตัว Tarot แต่ว่าลิสชอบในเรื่องของรูปภาพเขามากๆ ก็เลยอยากจะเอาเขามาช่วยเรานิดนึงว่าความรักของเราจะเป็นยังไงฟุ้งฟริ้งตามภาพหรือเปล่านะ หรือ วันนี้ขอหยิบตัวใหม่มาเล่นอีกตัวหนึ่งก็คือ Gradient Tarot นะคะ ตรงนี้เราชอบความพาสเทลแล้วก็สีของเขา แต่ว่ารูปแบบเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน เพราะลิสก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ถือว่ามาใช้กันคลิปนี้คลิปแรกเนาะ Gradient Tarot นั่นเองนะสองสำรับนี้จะมีทั้งหมด 3 กองนะคะ ดังนั้นใครที่พร้อมแล้วตอนนี้นะ ให้หลับตาลงนะคะคิดถึงตัวเองเป็นหลักนะ ถ้าใครโสดสนิทนะ แต่ถ้าใครอยากให้เขาคนนั้นกลับมาให้คิดถึงหน้าเขาด้วยนะคะ ตั้งคำถามวนไปนะ ความรักของเราใน 3-4 เดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ เอาละค่ะ เลือกไพ่กันแล้วนะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่าสมาธิยังไม่ดีมากพอนะ กลับไปเลือกไพ่ใหม่ได้นะคะ ทำสมาธิดีๆเนาะ ส่วนใครถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มอ่านไพ่ให้กับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่1กันเลยดีกว่านะจ๊ะ กลุ่มที่1คุณเลือกไพ่ Gradient ทั้งหมดเลยนะคะ สีฟ้าสดใสมากนะคะ จริงๆแล้วในตัวของคนกลุ่มที่1เนี่ยมีหลายๆอย่างที่อลิสค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นห่วงอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเป้าหมายในชีวิตณตอนนี้ความรู้สึกณตอนนี้ของคุณเองอะ่ะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจะทำอะไรจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักทางเนี้ยเราก็มองว่าคนกลุ่มที่1เนี่ยค่อนข้างอยากจะไปในทิศทางใหม่ๆนะคะ ถามว่าเป็นคนที่คิดถึงคนเก่ากลุ่มนี้มีคนที่คิดถึงคนเก่าไหมมีเหมือนกันนะคะ แต่เป็นการเหมือนหวนคิดถึงว่า กลับมาก็ได้หรือไม่กลับมาก็ได้ คือเราไม่ได้หมายว่าแบบจะต้องให้เขากลับมาเป็นความรู้สึกของคุณว่าในช่วงความรักในช่วง3เดือนนี้ค่ะ มันจะมีการ หวนคิดถึงหวนไปมองหวนไปตามอดีตของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้มองว่าอยากจะให้อดีตกลับมา เขาเรียกว่าเหมือน คิดถึงอดีตที่มันสวยงามแล้วเรารู้สึกมีความสุขอะรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้แต่ว่าอาจจะเป็นกับคนใหม่เลยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเขาหรือก็รู้สึกแสดงความยินดีตอนนี้มันเป็นความรู้สึกว่าที่อลิสนะเห็นว่าคนกลุ่มที่หนึ่งคือการยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยินดีกับคนรักของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือแม้แต่ตอนนี้คุณมีคนคุยอยู่แล้วเพิ่งที่เขาจะหายไปเขาเพิ่งหายไปอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเรารู้สึกว่ามันยินดีที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ได้แบบว่างอแงหรือว่าอะไรมีเจ็บบ้างมีคิดถึงบ้างแต่ก็ไม่ได้ คิดว่าไม่ได้ทำร้ายตัวเองขนาดนั้นฟีลลิ่งไม่ได้ทำร้ายตัวเองขนาดนั้นก็เป็นการยินดีกับความรักของตัวเองในช่วง 3-4 เดือนนี้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะเปิดใจจะพูดอย่างนี้นะสำหรับกลุ่มที่1พร้อมที่จะเปิดใจต่างๆด้วยแล้วทีนี้แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นว่าในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นความรักของคุณเป็นรูปแบบไหน ครั้งใหม่ครั้งนี้ถามว่ามีไหม กลุ่มที่1เองเราคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นการกลับมาคุยกันนะคะกลับมาเหมือนกลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะสานต่อในสิ่งที่จบใครที่เพิ่งเลิกไปนะคะเช่นเป็นคนคุยนะคะแล้วเลิกไปแล้วเขาหายไปเนี่ยอลิซคิดว่ามีการกลับมาของคนคุยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการกลับมาของคนรักเก่านะคะหรือเขาที่แบบว่ามีแฟนไปแล้วนะตอนนี้อลิซคิดว่าเป็นการกลับมาเชิงมิตรภาพมากกว่าคุณต้องแยกนะเพราะคนกลุ่มที่1มีความไม่เหมือนกันอยู่แล้วว่าคุณกำลังคิดถึงใครส่วนคนที่โสดสนิทเนี่ยอลิสก็เลยมองว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาด้วยเหมือนกันในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้านี้จะมีคนเข้ามาแต่คุณเองเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเราก็เลยมองว่าเปิดใจมากกว่าแต่ก็ไม่ได้คาดหวังที่จะต้อง คอมมิตเมนต์กันในช่วงนี้หรือระยะนี้ค่อนข้างที่จะรักตัวเองต้องบอกงี้ว่าคนกลุ่มที่1ค่อนข้างที่จะรักตัวเองแล้วก็มีเป้าหมายอยู่แล้วหรือไม่ก็มีในเรื่องของการไปแอบชอบแอบรักใครสักคนที่เราอาจจะเกินเอื้อมนะคะหรือแบบแตกต่างกับเราหรือไม่เหมือนเราหรือมันยากเกินไปอันนี้ก็เกิดขึ้นได้กับคนกลุ่มที่1เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์การรอคอยและการได้มาการที่คุณไปแอบรักแอบชอบมันก็มีในเรื่องของการแบบสามารถที่จะไป เขาเรียกอะไรอะปฏิสัมพันธ์ได้อะไรเงี้ยสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เหมือนกันนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มไพ่ที่ดีนะไม่ใช่กลุ่มไพ่ที่ไม่ดีดังนั้นในตัวของคนกลุ่มที่1ไม่ต้องคิดมากว่าเอ้ยถ้าวันนี้เราไม่มีใครเลยเราไม่ได้คิดถึงใครเลยแล้วเราจะมีความรักได้ไหมความรักครั้งใหม่เราจะมีจริงๆหรือเปล่า อยู่ที่ตัวตนของคนกลุ่มที่1เลยเหมือนใบแรกที่ลิสอ่านไปว่าณวันนี้ความรู้สึกของคุณมันเป็นยังไงมันจะไหลตามหรือคล้อยตามไปแบบนั้นถ้าวันนี้คุณปักใจว่าคุณจะไม่เอาใครคุณรู้สึกว่าคุณอยากใช้ชีวิตกับตัวเองอะต่อให้ใครเข้ามาเขาก็เข้ามาไม่ถึงคุณอยู่ดีนะคะดังนั้นลองพิจารณาในตัวอารมณ์ของตัวเองด้วยเหมือนกันนะทีนี้ ในส่วนของความเป็นไปดีกว่าถ้าลิสถามว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างในช่วง 3-4 เดือนนี้เนาะเพราะว่าลักษณะคนที่กลับมาเนี่ยมันเป็นทั้งเก่าและก็คนที่เพิ่งเจอได้เหมือนกันดังนั้นค่ะอลิสอยากให้คุณเนี่ยอิมพอไว้กับความรู้สึกนะคะไม่ต้องมีขอบเขตไม่ต้องมีกฎเกณฑ์นะคะดังนั้นถ้าวันนี้คุณจะไปชอบใครหรือคุณอยาก มีความสัมพันธ์กับใครคนนึงเนี่ยอยากให้คุณกลับมาที่ตัวเองว่าคุณพร้อมหรือเปล่าคุณพร้อมที่จะเริ่มเปิดเกมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าในณวันนี้เราเห็นว่าคนกลุ่มที่1เองก็ยังมีความกลัวอย่างที่อลิสว่าไปว่าถ้าวันนี้คนเก่ากลับมาหรือคนที่คุยกลับมาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าเราจบกันไปแบบไหนแล้วเราจะสานต่อยังไงเหมือนเราเล่นเพลงเลยนะคะถ้ามันสะดุดไปเราจะต่อโน้ตตัวนั้นได้ไหมหรือเราจะเริ่ม reset แล้วก็เล่นเพลงใหม่ไปเลยดีกว่าเพราะว่าคนกลุ่มที่1เนี่ยต้องบอกว่าเลือกได้นะคะเลือกได้ manage ได้ว่าความรักของตัวเองจะเป็นยังไงดังนั้นค่ะอย่ากลับไปวนลูปเหมือนไพ่แนะนำนะคะไพ่ใบนี้อยากจะแนะนำว่าเราอยากกลับไปลูปเดิมว่าถ้าวันนี้เรารักใครสักคนแล้วเราให้ไปเต็มที่แล้วแล้วถ้าเมื่อไหร่มันจบมันคือการจบนะคะคุณจะไม่มีการเปิดหนังสือเล่มเดิมอีกเพราะคนกลุ่มที่1เราอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมาเป็นเชิงมิตรภาพมากกว่าเป็นการต่อเรื่องเดิมที่แบบว่าบางคนอาจจะจบไม่สวยนะคะแล้วก็มาแก้ไขกันในจังหวะหนึ่งในช่วง 3-4 เดือนนี้แล้วสุดท้ายก็ต้อง move on กันไปแต่เราถึงบอกไงว่าคนกลุ่มที่1เนี่ยถ้าให้อลิสแนะนำแล้วเลือกนะให้เลือกกับตัวเองให้เลือกกับ feeling ของตัวเองแล้วจงซื่อสัตย์กับตัวเองอย่ากลับไปเป็นอะไรเดิมๆอย่ากลับไปเจ็บเหมือนเดิมคือรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้คือไฟรู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือลวดหนามรู้อยู่แล้วว่าที่เรากำลังจะจับเนี่ยมันจะเจ็บทำไมเรายังจับเพราะว่าคนกลุ่มที่1มันพวกสายอดทนอยู่แล้วนะคะอดทนเก่งอย่างนี้อลิสก็อยากฝากไว้สุดท้ายละกันว่าถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อยากมีใครคุณไม่ได้อยากทำให้ตัวเองเจ็บอลิสอยากให้คุณเปิดใจที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เปิดใจพัฒนาให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาแบบช่วยเหลือเราบ้างเพราะว่าบางครั้งกลุ่มที่1อาจจะแบบบีบบังคับตัวเองมากเกินไปว่าแบบเรามีใครไม่ได้หรอกเราเจอความรักแย่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดใจปิดกั้นไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาศึกษาเราอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดไว้สุดท้ายละกันนะจ๊ะหวังว่าคนกลุ่มที่1จะได้คำตอบไปตรงใจไม่มากก็น้อยนะคะมีอะไรก็เล่าพิมพ์กันคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ก็บายจ้า มาต่อสำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่ 2 กันแล้วนะคะ คุณเลือกไพ่ Inspiration Deck ทั้งหมดเลย Find Your Light นะคะ ตัวนี้สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะบอกอะไรบ้างในความรักของคุณ 3-4 เดือนเนาะ จะได้รักเก่ารักใหม่ละเนี่ย โอเค กลับมาที่ดูที่ใบแรกกันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของความคิดตัวตนความรู้สึกต่างๆของคนกลุ่มที่2เนี่ย ในเรื่องของสถานการณ์ความรักตอนนี้ อันนี้ก็มองว่านะ คนกลุ่มที่2เองค่อนข้างที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองอยู่แล้ว รู้อยู่ว่าเราต้องการอะไรวันนี้ถ้าคุณเลือกที่จะอยากให้คนเก่ากลับมา คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเลือกใคร ถ้าวันนี้คุณโสดอยู่ คุณไม่ได้คิดถึงคนเก่าเลย คุณอยากจะมีรักครั้งใหม่เลย คุณจะตามเสียงหัวใจตัวเองว่า ฉันอยากได้เนื้อคู่ใหม่ๆ ฉันอยากได้คนใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเราไม่เคยมีแฟนเลย เราเป็นคนคุย เราอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการ เป็น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วดีกว่า สำหรับคนกลุ่มที่2นะ ไม่ค่อยกลับมาอยู่อะไรกับอะไรเดิมๆ อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย คนที่คิดถึงแฟนเก่าเนี่ย แล้วมาเลือกกลุ่ม2เนี่ย ลองกลับไปคิดดูดีๆนะว่าคุณคิดถึงเขา อยากให้เขากลับมาจริงๆ หรือเพียงแค่ว่าตอนนี้เราเอง แค่อยากจะแบบกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างอะมันเหมือนสิ่งที่หัวใจมันเรียกร้องอยู่หลายๆอย่างที่อลิสเห็นสำหรับคนกลุ่มที่2นะ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับความรู้สึกของคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอยู่ อลิสเลยอยากให้คนกลุ่ม2เนี่ยตั้งสติเยอะๆในการที่จะมีความรัก หรือการที่จะเริ่มต้นความรักต่างๆ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะคะ แต่ทีนี้เรามาดูมันจะเก่าหรือใหม่ล่ะ ไอ้3-4 เดือนเนี้ย โอกาสที่จะเป็นรักครั้งเก่า อลิสรู้สึกว่ามีโอกาสนะ แต่ว่าไม่เยอะอะ ถ้า 100% เนี่ย โอกาสรักครั้งใหม่เนี่ยมันไป 80% มากกว่า แต่ 20% มีได้ค่ะ สำหรับคนที่มาเลือกไพ่กลุ่มนี้นะ แต่มันเป็นแนวโน้ม 20% ซึ่งถ้าคุณคิดถึงคนเก่าแล้วคุณมาเลือกกลุ่ม2ที่อย่างอลิสบอก มันมีเรื่องของแบบว่าถ้ากลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะเป็นเรื่องราวเดิมๆหรือเปล่า หรือว่าคุณแค่อยากจะแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วคุณก็จะปล่อยไป หรือเพียงแค่คุณอยากจะขอโทษ คุณอยากจะบอกรักเขาอีกสักครั้ง คุณอยากจะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าอลิสมองว่าเอาเชิงคำตอบของอลิสเลยนะ อลิสคิดว่าคนกลุ่ม2อ่ะเป็นรักครั้งใหม่หมดแหละ เป็นรักครั้งใหม่ สิ่งที่อลิสรู้สึก แล้วมันเป็นรักครั้งใหม่ที่คุณจะทำได้ดีกว่ารักครั้งเก่าด้วย แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถามว่าโอกาสที่จะได้จริงๆอ่ะ กลุ่ม2นะมีเยอะที่สุดใน3กลุ่มเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะ commit กับใครสักคนใน 3-4 เดือนเลย หรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะ ตอนนี้ที่มาดูกับอลิสแล้วคุณคุยอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ commit กันนะคะ ไม่มีการหายไป หรือว่า อาจจะเป็นการทบทวนกันมากกว่าว่าถ้าวันนี้เขาหายไป คุณคุยอยู่แล้วเขาหายไป เขาก็จะกลับมา อลิสคิดว่าเป็นช่วงของ loop เนาะ ของ loop คนดีกว่า ถ้าเป็นแฟนเก่าระยะเวลาที่แบบห่างมาแล้ว อย่างเงี้ย ยากเนาะ รักครั้งเก่าที่มันห่างมาแล้วเนี่ยจะยาก แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เพิ่งเลิกคุยกันไป หรือเขาหายไปแค่ 3-4 วัน 1 อาทิตย์ หรือไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมากันแน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นการ commit กันเลย กลับมาแล้วสานสัมพันธ์ดี แล้วสุดท้ายก็แบบโอเคไปกันต่ออะไรประมาณนี้เนาะ แต่สิ่งที่อลิสอยากจะบอกอีกนิดนึงนะคะว่าในช่วง 3-4 เดือนเนี่ยมันยังมีเรื่องราวในการเรียนรู้แล้วก็การปรับตัวค่อนข้างเยอะ อลิสรู้สึกว่าใครคนหนึ่งที่จะมีค่ากับคุณได้อะมันก็ต้องอยู่ที่คุณเปิดใจแล้วก็กระทำกับเขาในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำอะไม่ใช่ว่าอยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นนะ แต่ว่าทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำกับเราจงทำแบบนั้น ไม่ใช่คิดแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนเขามันจะช่วยไม่ได้เลยนะคะ แล้วคนที่จะเข้ามาหรือความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยลักษณะค่อนข้างเป็นคนที่ อลิสรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงคุณได้เลยอะคนคนนี้ลักษณะของคนคนนี้คือแบบ ไม่เหมือนสิ่งที่คุณเจอมา แล้วก็ไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณคาดฝันไว้คนนี้ก็ไม่คิดด้วยว่าเขาจะมา commit กับคุณ ทั้งคุณและเขาต่างไม่รู้เลยว่าสุดท้ายคุณและคุณจะมาคุณและเขาเนี่ยจะมามีใจกันและกันได้อย่างไรเนาะ มันเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆที่จะทำในสภาวะการเรียนรู้ให้มันมีค่ามากขึ้นเนาะ อลิสมองเห็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะตอนนี้แล้วมาเลือกกลุ่ม2 จะคิดถึงคนเก่าหรือคนใหม่ อลิสอยากให้คุณมองในรูปของการรักครั้งใหม่เลย ถ้าเป็นคนเก่ากลับมาก็ต้องคือมองเขาเป็นคนใหม่ ถ้าคุณยังมองเขาเป็นคนเดิม ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราใส่หน้ากาก เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆ แล้วเราแค่อยากจะปรับให้มันแบบ ให้มันหายไปวันๆอ่ะ ให้มันดีขึ้นไปไปวันๆเท่านั้นนะคะ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่ากลุ่มที่2เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีรักครั้งใหม่เยอะที่สุดใน3กลุ่มนะคะ อย่างบางกลุ่มเนี่ยในกลุ่ม 1 2 3เนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ไม่สามารถที่จะเปิดใจได้ แต่กลุ่ม2เนี่ยยังไงลิคิดว่ามีตัวละครเล่นแน่นอน เป็นคนที่จะเจอกับความรัก ดังนั้นถ้าใครโสดแล้วมาเลือกกลุ่มนี้ก็ยินดีด้วย คุณจะได้เจอกับความรักจริงๆ คุณจะไม่ชอบใครสักคนก็จะมีคนเข้ามาชอบเนี่ยมีอยู่2แบบนะคะ ดังนั้นเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อย่าพยายามหลอกตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองเหมือนใบแรกที่ลิสอ่านไป ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วถ้าเสียงหัวใจของตัวเองเนี่ยมันกำลังบีบบังคับคนรักหรือคนคนนั้น ให้คุณลดเสียงหัวใจตัวเอง แล้วฟังเสียงของเขามากขึ้น แต่ว่าถ้าคุณอยู่กับตัวเองเนาะคนเดียวยังไม่มีตัวละครเข้ามา อันนั้นนั่นแหละที่อลิสบอกนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง <laughs> งงปะไม่น่างงนะ ไม่น่างงนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะสำหรับกลุ่ม2เนี่ยอลิสคิดว่าถ้าอยากจะฝากไว้สุดท้ายว่า 3-4 เดือนเนี้ยอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง อะไรๆก็ตัวเองเนาะแต่ว่าเพราะว่าพอมันจะมีในเรื่องของการรักครั้งใหม่อลิสเป็นห่วงกลุ่ม2นิดนึงเพราะคุณทำอะไรตามหัวใจด้วยแล้วก็ตามอารมณ์ด้วยบางทีแล้วมันก็เกิดการผิดพลาดกันได้เมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องที่ดีที่สุดจำไว้หน่อยนะคะมันจะยิ้มได้ไม่นานแล้วเมื่อไหร่ที่เรายิ้มอยู่ เราต้องรู้อยู่เสมอว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พยายามปรับตัวเองให้ทัน แล้วกลุ่ม2จะเอาทุกอย่างอยู่หมัดนะคะ ฝากไว้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย แล้วก็แสดงความยินดีกับกลุ่ม2ด้วยนะคะ มีรักครั้งใหม่แล้วนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บาย มาต่อสำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่3กันแล้วนะคะ คนเลือกไพ่สลับกันเหมือนเดิมเลยมา สำหรับกลุ่มที่3นะ ใน feeling ทั้งหมดตอนนี้ ก็น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ เจ็บปวดอยู่นะคะ น่าจะเป็นกลุ่มที่เจ็บที่สุดแล้วแหละใน3กลุ่มนี้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาไม่นานมานี้ใช่ไหม มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่จะต้องคิด มีคนทำให้เรารู้สึกแล้วก็จากไปนะคะ มีหลายๆอย่างค่ะที่คนกลุ่มที่3เป็น เพราะว่าในตัวของความรู้สึกมันบ่งบอกได้ชัดว่าณวันนี้เองเนี่ย ถามว่ามันเศร้าเนี่ย มันก็เศร้าไม่สุด มันจะยิ้ม มันก็ยิ้มไม่ได้เต็มที่นะคะ กลุ่มที่3เองน่าจะแบบมีความอึดอัดในตัวเองค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ทั้งเป็นในเรื่องของอดีต ทั้งเป็นในเรื่องของคนใหม่ หรือแม้แต่จะเป็นคนที่เราแอบชอบแอบรักกันอยู่ก็ได้นะคะ มันรู้สึกว่ามันไม่ได้แน่นอนเลยว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้เราเป็นอะไร เกิดความสับสนค่ะ เกิดความรู้สึก ไม่เข้าใจตัวเอง แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองจมอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ พยายามปรับเปลี่ยนมาหลายๆวิธีการแล้ว แต่ทุกอย่างมันก็กลับมาในลูปเดิม เป็นความรู้สึกของคนกลุ่ม3ที่ค่อนข้างที่จะตอบยากนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจดีกว่าว่านะวันนี้ วันที่คุณเจ็บหรือวันที่คุณรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนี้คุณก็ยังมีอลิสอยู่นะคะ ยังไงถือว่าเป็นกำลังใจเพราะว่าในตัวใบความรู้สึกเนี่ยอลิสอยากให้กำลังใจมากกว่าการที่จะมานั่งขยี้ปมของคุณว่าแบบโอ้จะต้องเอาให้แม่นเลยว่าคุณเจ็บได้ลึกขนาดไหนมันไม่จำเป็น เพราะสุดท้ายแล้วคนกลุ่มที่3เองมันมีในภาวะจิตใจที่มันอยากจะต่อสู้อยู่แล้วอะคุณรักแล้วคือรักเป็นพวกบูชาความรักอยู่แล้ว รักแล้วรักเลย รักแล้วก็ต้องการ รู้สึกว่าถ้าเราจะให้อะไรใครคนหนึ่งได้ก็ให้ได้เต็มที่นั่นคือคนคนหนึ่งที่จะให้ได้ นั่นคือพวกคนกลุ่ม3ในตัวของความรัก แล้วใน 3-4 เดือนนี้คุณก็ยังจบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไม่ได้ อย่างใครที่คิดถึงในตัวของคนรักครั้งเก่า หรือคนที่เพิ่งคุยไปหรือเพิ่งเจ็บมาไม่นานมาเนี้ย มันวางไม่ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย มันจะเป็นความรักครั้งใหม่จริงๆ กลุ่ม3วางทุกเรื่อง อลิสอาจจะต้องพูดตรงๆว่าถ้าใครรอคอยคนรักครั้งเก่าแล้วมาเลือกกลุ่ม3รักครั้งใหม่ของคุณไม่ใช่คนเก่า แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณยังกลับไปที่คนเก่า ปิดคลิปได้เลย เพราะว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่จะแนะนำให้กลับไปเรื่องเก่าหรือคนเดิมๆนะคะตราบใดที่เป็นคนโสด ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยยังไงความรักครั้งใหม่ของคุณอะอลิสคิดว่ามันมาแล้วแหละ มันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยซ้ำมันมานะตอนนี้ที่คุณฟังคลิปอลิสอยู่แล้ว แต่คุณรู้สึกว่ายังขาดความมั่นใจ นะคะ คนโสดกับคนมีคู่หรือคนโสดที่คนกำลังจะมีปม หลายๆอย่างอลิสต้องบอกแหละว่าถ้าเป็นคนโสดก็คืออาจจะเจ็บกับคนที่ตัวเองไปชอบแล้วยังไม่ได้สมหวังกันยังไม่ได้ commit กันแต่ว่าเกิดความโลเลสับสนวุ่นวายณวันนี้ค่ะใน 3-4 เดือนนี้อลิสคิดว่ามันเกิดความมั่นใจแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นตัวเองได้คุณเชื่อมั่นว่าความรักของคุณคุณเป็นคนเลือกเองนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้ commit กับใครหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะมีรักครั้งใหม่ในแบบฉบับของคุณนะคะมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นหรือคุณเองอาจจะกลับมารักตัวเองเลยก็ได้เพราะในตัวของใบนี้มันคือ confidence มากๆนะคะ เราเลยรู้สึกว่าจงกลับมามั่นใจในตัวเองเพราะว่าไอ้ feel ความรู้สึกใบแรกที่อลิสพูดไปเนี่ยมันไม่มีค่าเท่ากับใบนี้เลยนะใบนี้มันคือการสร้างความมั่นใจใหม่ๆให้กับตัวตนนะคะให้กับความรู้สึกของตัวเองหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ฝากไว้ว่าสิ่งหนึ่งถ้าใครหวังว่าจะเป็นความรักครั้งเก่าคนเก่าแล้วมาเลือกกลุ่ม3อลิสก็ต้องบอกว่ายากยากมากหรือการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้ช่วยส่งผลดีเลยเพราะในส่วนของความรู้สึกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะไม่ว่าจะรักใหม่หรือรักเก่านะมันคือจุดเริ่มต้นนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มต้นที่ดีแล้วอะคุณไม่ต้องกลัวอะไรที่มันจะเป็นผลลัพธ์เลยมันอาจจะมีในเรื่องของระยะทางบ้างที่จะมีบททดสอบมีความผิดพลาดมีความเจ็บปวดแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณเริ่มได้ถูกต้องแล้วคือจบแต่วันนี้ถ้าคุณเริ่มผิดเช่นคุณคิดถึงคนเก่าแต่คนเก่าเขาไปมีความรักครั้งใหม่แล้วคนเก่าเขาไปมีใครแล้วเขาไปมีตัวละครแล้วคุณจะไปเป็นตัวกลางแล้วแย่งการกลับมาอลิคิดว่าไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นกลุ่มที่3อยากให้กลับมาที่หัวใจตัวเองแล้วเดินหน้าต่อไปเพราะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณมันรออยู่คนกลุ่มที่3ค่ะมีสิทธิ์ที่จะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าที่อลิสตั้งไว้ในคลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่ 3-4 เดือนนะคะสำหรับคนที่เป็นรักครั้งเก่านะแต่ถ้าเป็นคนโสดค่ะก็จะได้เจอคนที่เริ่มแบบอยากจะ เขาเรียกอะไรสร้างความสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือเป็นคนที่เข้ามาชอบคุณมา take care คุณหรือคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาบอกความรู้สึกหรือมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณด้วยนะคะแต่เพียงแค่ว่าคนกลุ่มที่3เองเนี่ยจะมั่นใจพอหรือเปล่ากับการที่เราจะเริ่มต้นใหม่เพราะบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วคุณยังมีความเจ็บปวดที่ยังเก็บไว้อยู่คุณยังไม่กล้าที่จะปล่อยกับเรื่องเดิมคุณยังรู้สึกว่าคุณยังรอคอยอะไรที่ยังมีความหวังอยู่ถ้าวันนี้ใครสักคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคนกลุ่ม3ขอแนะนำนิดนึงให้เปิดใจรับมานะคะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาแต่ว่าถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณต้องการใครคนนึงอยู่มากๆเลยแล้วคุณยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรวันนี้อลิสก็อยากให้คุณเริ่มต้นได้แล้วเพราะว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จในด้านความรักแต่เพียงแค่ว่าคุณกล้าหรือเปล่าล่ะคุณกล้าที่ว่าจะมองว่าเขาคือความรักของคุณได้ไหม เพราะบอกแล้วว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนโสดไม่มีตัวละครไม่ได้คิดถึงใครเลย แล้วคุณกำลังมองรักครั้งใหม่ของตัวเองว่าจะเป็นยังไงใน 3-4 เดือนเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสแล้ว แล้วคนคนนั้นคุณได้เจอแล้ว อาจจะได้เจอมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย แต่คุณยังไม่ได้รู้สึกอะไร หรือคุณได้คุยมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่คุณยังไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนกันนะคะ ดังนั้น 3-4 เดือนนี้มีการต่อยอด มีการเติมเต็มนะคะ เราเลยสรุปไว้ให้กับคนกลุ่มที่ 3 ไว้ง่าย ๆ ว่า ถ้าวันนี้คุณมีความสุขที่เป็นตัวของตัวเอง จงมีความสุขไปก่อน แล้วแสดงตัวตนออกมาให้ใครคนนึงได้เห็นว่า เฮ้ย นี่คือตัวฉัน ถ้าเขาจะมารักฉัน เขาต้องรักในตัวสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ได้บอกว่าคุณเอาแต่ใจจนแบบคุณปรับเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่วันนี้พื้นฐานความต้องการของคนอ่ะ มันดูเร็วเกินไปหมด มันแบบมองแค่ภายนอก รู้สึกถูกใจ แล้วก็ต้องการ แล้วก็จบกันไป มันเร็วเกินไปค่ะ กลุ่ม 3 คุณไม่ใช่ความรักที่เร็ว จำมาลิสไว้นะ คุณไม่ใช่ความรักเร็วๆ หรือหวือหวา หรือฉาบฉวย ความรักของคุณมันคือสายบูชาความรัก คือการค่อยๆเป็นค่อยๆไป เวลาที่คุณรักใครแล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคนนั้นนะคือคนที่คุณเลือก คุณเชื่อไหมว่าคุณเลือกแล้วอะสุดท้ายแล้วคุณจะเริ่มเดินต่อไปยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของคนกลุ่มที่ 3 แล้วนะคะ ฝากไว้ประมาณนี้หวังว่าคำตอบเนี่ยจะโดนใจคนกลุ่ม 3 ไม่มากก็น้อย หรือว่ามีคำถามอะไร หรืออยากจะแนะนำให้ทำหัวข้อไหนเนี่ย คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ เล่าความรู้สึกของคุณให้ฟังอีกนิดนึง ก็จะเป็นการ inspire ให้กับลิสทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ bye จ้า